สวัสดีครับนะครับก็เดี๋ยวมีร้านอเมซอนอยู่ข้างหลังรถนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นร้านอเมซอนนะครับเดี๋ยว เราจะ กินอเมซอนกันนะครับแล้วก็ดูกันว่าเราสั่งอเมซอนปุ๊บผ่านแอปแล้วเนี่ยนะครับผ่านแอปแล้วมาส่งเราที่รถตรงนี้นะครับที่มันอยู่หน้าร้านเนี่ยนะครับดูกันว่าพี่ Line Man เขาจะงงหรือเปล่านะครับเราจะทำท่ายังไงทำหน้าตายังไงนะครับแล้วก็ไปกันดู เจอแล้วครับ นะครับ สั่งเลยนะครับนี่ครับ Black Coffee ครับ นี่ครับ เพิ่มช็อตเอาเข้มๆไปเลยครับเอาเพิ่มช็อต เอาแบบเข้มๆไปเลยครับเอาแบบ นอนไม่หลับเลยคืนนี้ครับ เข้มๆไปเลยไม่หวานด้วยเอา 0% ไปเลยครับกินแบบไม่หวาน ใส่ตะกร้านะครับ70 บาท ดูที่ตะกร้านะครับดู81 บาท นะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะสั่งเลยนะครับว่า น้อง เขามีใครรับของเราไหม นะครับ นี่นะครับ ดูว่าจะมีใครรับไหมนะครับ วิธีชำระเป็นเงินสดนะครับชำระเราเป็นแบบเงินสด ครับอ้าวรับแล้วนะครับพี่วิเชียรนะครับรับแล้วนะครับดูนะครับว่า จะมาไหมนะครับดูนะครับว่าจะ ส่งหรือยังนะครับรอสักครู่นะครับ นี่เราปักหมุดแล้วนะครับ พี่เขารับแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ โอ้ยจะดึงว่าใครมาครับมาแล้วครับมาแล้วนี่ครับมาแล้ว พี่เขามาแล้วครับนี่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 ครับเดี๋ยวไปจอดทางด้านไหนนะครับเราดูดิ คันนี้ได้ดอนะครับมาแล้วครับ ลุ้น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 เอาแล้วมาข้ามมานี่นะครับพี่จอดไหนจะไหนอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ แกวิ่งเข้าไปเอา เดี๋ยวเราดูนะครับว่าจะมายัง มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว ไม่ต้องทอนนะครับเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแม่เดินมาส่งเดินกลับเลยนะครับส่งที่หน้าร้านนะครับดูนะครับวันนี้ยังไงครับ ดูปฏิกิริยาครับพี่เขางงนะครับตอนพี่เขาโทรมาครับพี่เขาโทรมาแล้วพี่เขางงครับเขาหาไม่เจอนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเขางงว่าเอ้ยอยู่ตรงไหนนะครับเขาก็ทำหน้างงๆขอบคุณนะครับสำหรับ